ขอเสียงนะครับ โจโย่งพาแซ่บ ครับสวัสดีครับผมโจโย่งด้วยครับ มื้อนี้ก็สิพามาเฮ็ดเนื้อลวกจิ้มแจ่วเพี้ยขมๆครับผม ครับ วัตถุดิบเฮาก็มีครับเนื้อครับผมหั่นไว้แล้ว นี่ก็มีพวกข่าใบมะกรูด ตะไคร้แล้วก็โหระพาไว้ใส่ตอนลวกครับสิได้หอมๆ แล้วก็ผักหอมถ้าใส่แจ่วครับผม มี รสดี ผงชูรส เกลือ ข้าวคั่ว แจ่ว ไว้ท่าเฮ็ดแจ่วครับผม เดี๋ยวเราก็จะได้ทำกันเลยนะครับผม ครับเราก็มาต้มน้ำได้ครับนี่ ต้มน้ำให้มันเดือด ใส่รสดีลงไปนิดหน่อยครับผม เกลือครับนิดหน่อย ใส่ข่า ตะไคร้ใบมะกรูดครับผมใส่ลงไปเลยครับ ครับเดือดแล้วก็เนื้อลงได้ครับ
Okay. Yeah.
ตามด้วยโหระพาเลยครับผม ครับก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ บ่ต้องลวกโดนนะครับเดี๋ยวมันสิหยาบ ลวกพอส่ำหนึ่งนี่มันจะสิพลอยดี ครับสวัสดีครับพี่น้องผมโจโย่งนะครับ มามื้อนี้มากินข้าวนำกันครับผม เนื้อลวกจิ้มครับ เนื้อลวกจิ้ม กับแจ่วเพี้ยขมๆครับผม ผักแกล้มก็มีครับหลายแนว นะครับกินนำกัน ขมดีพี่น้อง แซ่บครับพี่น้องขมอำลำ เข้ากันเป็นหยัง เดี๋ยวยังเข้ากันเราไปนอกมือเนี่ย ถ้าว่าคนกินก็มากินนำกันได้อพี่น้อง ถั่วครับถั่วมาจากบ้านต่างจังหวัดฝากมา แก้วก็ขมดีครับ แซ่บครับพี่น้องแซ่บ ฝ่าครับผมเพกา เข้ากันกับเนื้อ
Okay. Yeah.
โอ้อิ่มแล้วพี่น้องมื้อนี้ อิ่มแล้วครับผม เดี๋ยวติดตามเบิ่งมื้อหน้าได้ครับสิได้หยังมาเฮ็ดสู่กันกิน เป็นกำลังใจให้ได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะเด้อครับเด้อครับสวัสดีครับอยู่ดีมีแฮงทุกคนครับผมสวัสดีครับ